Hello everyone. Welcome. สวัสดีค่ะนักเรียนเจอกับครูมีอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษค่ะ ในรายวิชานี้เรายังอยู่กันที่ Unit one Back to School นี้นะคะ เรายังอยู่ในบทที่หนึ่งของเรานั่นเองค่ะ ส่วนในเนื้อหาของเราในวันนี้นะคะ เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่อง Telling the time Telling the time แปลว่าการบอกเวลานั่นเองค่ะ ทีนี้เราจะถามตอบเกี่ยวกับบอกการบอกเวลาอย่างไรนะคะ เวลาเราจะถามคนอื่นว่าตอนนี้กี่โมงแล้วคะ หรือตอนนี้กี่นาฬิกาแล้วคะเนี่ย เราจะใช้ภาษาอังกฤษว่า What's the time? What's the time? พูดตามนะคะ What's the time? แปลว่าตอนนี้กี่โมง หรือตอนนี้กี่นาฬิกาคะทีนี้เวลาเราจะตอบนะคะ เรามาดูกันที่ภาพของนาฬิกาของเราก่อนนะตรงนี้นะคะเป็นรูปกบที่อยู่ตรงนี้เข็มสั้นเราจะชี้ที่เลขสิบใช่ไหมคะ ส่วนเข็มยาวเราจะชี้ที่เลขสิบสองมันเป็นเวลาสิบโมงหรือสิบนาฬิกานั่นเองนะคะ เราจะพูดเป็นภาษา It's ten o'clock. It's ten o'clock แปลว่าตอนนี้สิบโมงหรือสิบนาฬิกานั่นเองค่ะ เพราะว่าเข็มสั้นเราชี้ที่เลขสิบนะคะ ทีนี้ในส่วนอื่นๆนะคะ ถ้าสมมติว่าเข็มสั้นเราไปชี้ที่เลขอื่นๆล่ะ เราจะบอกเวลาอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มาเริ่มกันที่ถ้าเข็มสั้นชี้เลขหนึ่งนะคะ มันจะเป็นเวลาหนึ่งนาฬิกาในภาษาอังกฤษ หรือก็คือเวลาบ่ายโมงหรือเวลาตีหนึ่งของไทยนั่นเองค่ะ เราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษว่า It's one o'clock. It's one o'clock แปลว่าตอนนี้คือเวลาบ่ายโมงหรือตีหนึ่งหรือหนึ่งนาฬิกานั่นเองค่ะ one ตัวนี้ก็คือหนึ่งตรงเนี้ยตัวสีแดงตรงนี้นะคะ เราจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยค่ะ เราจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามตัวเลขที่เข็มสั้นชี้ไปนั่นเองนะคะ ทีนี้อันต่อมานะคะ ข้อต่อมาเข็มสั้นชี้ที่เลขสองเข็มยาวชี้ที่เลขสิบสองมันคือเวลาสองนาฬิกาบ่ายสองหรือตีสองภาษาอังกฤษว่า It's two o'clock. It's two o'clock แปลว่าตอนนี้ตีสองสองบ่ายสองหรือว่าสองนาฬิกานั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ถ้าเข็มสั้นชี้ที่เลขสามนะคะ เราจะพูดว่า It's three o'clock. It's three o'clock แปลว่าตอนนี้คือเวลาบ่ายสามหรือตีสามหรือสามนาฬิกานั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ถ้าเข็มสั้นชี้ที่เลขสี่นะคะนั่นก็คือเวลาสี่โมงเย็นหรือตีสี่หรือสี่นาฬิกา เราจะพูดว่า It's four o'clock. It's four o'clock ก็คือตอนนี้คือเวลาสี่โมงสี่โมงเย็นตีสี่หรือสี่นาฬิกานั่นเองนะคะต่อมาค่ะ ถ้าเข็มสั้นชี้ที่เลขห้านะคะเราจะพูดว่า It's five o'clock. It's five o'clock แปลว่าตอนนี้เวลาตีห้าห้าโมงเย็นหรือว่าเวลาห้านาฬิกานั่นเองนะคะ ถ้าชี้ที่เลขหกเราจะ o'clock It's six o'clock แปลว่าตอนนี้คือเวลาหกโมงเช้าหรือหกโมงเย็นหรือหกนาฬิกานั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ ถ้าเข็มสั้นชี้ที่เลขเจ็ดนะคะ จะอ่านว่า it's seven o'clock It's seven o'clock แปลว่าตอนนี้คือเวลาเจ็ดโมงเช้าถึงอ่าหนึ่งทุ่มหรือหรือว่าเจ็ดนาฬิกานั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ถ้าเข็มสั้นชี้ที่เลขแปดค่ะ It's eight o'clock It's eight o'clock แปลว่าตอนนี้คือเวลาแปดโมงเช้าหรือเวลาสองทุ่มหรือเวลาแปดนาฬิกานั่นเองค่ะ ถ้าเข็มสั้นชี้ไปที่เลขเก้ามันคือเวลาเก้าโมงเช้าสามทุ่มหรือเวลาเก้านาฬิกานั่นเองค่ะ เราจะใช้คำว่า it's nine o'clock It's nine o'clock ต่อมานะคะ ถ้าเข็มสั้นชี้ไปที่เลขสิบนะคะสิบโมงสิบนาฬิกาหรือว่าทุ่มนะคะ เราจะใช้ประโยคว่า it's ten o'clock It's ten o'clock แปลว่าตอนนี้คือสี่ทุ่มสี่โมงเช้าหรือสี่นาฬิกาค่ะ ต่อมานะคะถ้าเข็มสั้นชี้ไปที่เลขสิบเอ็ดนะคะ เราจะอ่านว่า it's eleven o'clock It's eleven o'clock แปลว่าตอนนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา สิบเอ็ดโมงหรือว่าห้าทุ่มจริงค่ะ มาที่อันสุดท้ายนะคะ ถ้าเข็มสั้นและเข็มยาวชี้ไปด้วยกันที่เลขสิบสองค่ะนั่นคือเวลาเที่ยงคืนหรือว่าเที่ยงวันนั่นเองนะคะ ก็คือเราจะใช้คำว่า it's twelve o'clock It's twelve o'clock เอาละค่ะ นี่คือการบอกเวลานะคะ จุดสังเกตของการบอกเวลาของเราก็คือ ถ้าเข็มสั้นชี้ไปที่เลขใด ๆ ก็ตาม แล้วเข็มยาวชี้ไปที่เลขสิบสองให้เราบอกไปที่เวลานั้นนะคะ ถ้าเข็มสั้นชี้ที่เลขหนึ่งก็คือ one สิบสองก็คือ twelve นั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูในแบบฝึกหัดของเรากันนะคะใน exercise four telling the time exercise four จะให้เราทำอะไรนะคะเขาบอกว่า read and draw the hand on the clocks แปลว่าให้อ่านประโยคต่อไปนี้ แล้วก็ให้เราวาดเข็มนาฬิกาให้ถูกต้อง เดี๋ยวครูมีจะยกตัวอย่างให้ดูก่อนเนาะอ่านประโยคจุดสังเกตของเราที่ไหน จุดสังเกตของเราคืออยู่ที่ตัวเลขนั่นเองค่ะจะในไลฟ์ให้ดูก่อนเนาะตรงนี้เขาบอกว่า it's four o'clock It's four o'clock มันคือเวลาสี่โมงนั่นเองนะคะสี่โมงเย็น four ก็คือเลขสี่เพราะฉะนั้นเราก็จะทำการลากเข็มสั้นไปที่เลขสี่นั่นเองค่ะดูเป็นตัวอย่างข้อนะคะ เข็มสั้นชี้ไปที่เลขสี่ส่วนเข็มยาวแน่นอนก็จะต้องชี้ไปที่เลขสิบสองนั่นเองค่ะ นี่คือเวลานั่นเองอันนี้เดี๋ยวจะทำให้ดูใหม่ก่อนเป็นคลิปยาวไปนิดโอเคเป็นเข็มยาวอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็คือ it's four o'clock ก็คือเข็มสั้นเราจะชี้ไปที่เลขสี่เข็มยาวต้องชี้ไปที่เลขสิบสองส่วนข้ออื่นๆเราก็ดูตรงนี้ได้เลยค่ะว่าเอ๊ะมันคือเลขอะไรนะแล้วเราจะต้องวาดเข็มสั้นชี้ไปที่เลขอะไร โดยเข็มยาวเราจะต้องเป็นเลขสิบสองเท่านั้นนะคะตรงนี้มีแค่นี้เนาะมาต่อกันที่ part ที่สองค่ะต่อข้อที่สองเขาบอกว่า read and write the answers แปลว่าจงเขียนคำตอบเวลาจากรูปภาพให้ถูกต้องนะคะในรูปภาพที่ให้มาเป็นเวลาเท่าไหร่ เราก็เขียนคำตอบเป็นภาษาอังกฤษลงไป อย่างเช่นในตัวอย่างนะคะ ในตัวอย่างนี้เห็นไหมที่อยู่ในกรอบสีน้ำเงิน ตอนนี้เป็นเวลา เจ็ดนาฬิกานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเขียน ก็จะเริ่มด้วยคำว่า it's ก่อน แล้วตามด้วยเลขที่เข็มสั้นชี้ไปนั่นก็คือเลขเจ็ดใช่ไหมคะ เราก็จะเขียนคำว่า seven แล้วก็ตามด้วยคำว่า o'clock ลงไปนั่นเองค่ะ ก็จะเป็น it's seven o'clock it's seven o'clock ก็จะเป็นเวลาเจ็ดนาฬิกานั่นเองนะคะโดยคำถามที่เราถามนะคะ ก็จะถามว่า what's the time what's the time จากว่าตอนนี้กี่โมงแล้วเอาละค่ะสำหรับเนื้อหาของเราในวันนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในบทเรียนถัดไปนะคะ See you again next week สวัสดีค่ะ